สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวนอมสิ
สิคั่วปลาก้อยปลาพี่น้องแซ่บๆกินพี่น้องเอ้ย ผักก็ไปเก็บมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลานี่แม่นปลาเอามาจากไสสาวนอม
จากอันหนองพ่อเป็ดว่านนี้พี่น้อง
แม่นเพิ่น ปลาจนเอาไปลงเทื่อหนึ่งกะเหลือเลยเนาะสาวนอมเนาะ
แม่น
ปลาเพิ่นบักหลายนี่
ปลาเพิ่นหลาย
สิเฮ็ดแนวใดกินนี่สาวนอม
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคันเปื้อนเปอะก็ได้ เอาคั่ว
สิเฮ็ดแนวใดกินนี่สาวนอม
สิก้อยแล้วก็ต้มยำพี่น้องสนอมเสร็จต้มยำแซ่บๆสด
ปลา ต้มยำนำอีกบ่สาวนอม
แม่นต้มยำหัวปลากับ
ปลาโถ
นั่นเลย
แซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง
แม่น
สบายดีพี่น้องมันนี้อ้นก็สิมาซอย
ซอยปลาเด้อจ้าพี่น้องสะอ้นเป็นมือซอย
ซอยมักลิ้นไม้อันนี้คือซอยกินกับ ก้อยปลา ซอยตอนนาบ่สนอง
บ่ต้องซอยซอยไปได้กินเออ
ปลาจักโตนี่สาวนอม
สอง
สองโตเหลือกินอีกเนาะ
แม่น
ป้ามาใส่
มาแต่หนองพ่อเป็ดวานนี้พี่น้อง
มาแต่หนองพ่อเพชรจ้า
สิต้มยำแซ่บๆให้น้องนัดกินพี่น้อง
มื้อนี้สาวนอมมาเฮ็ดของกินสู่กินพี่น้อง
มาต้มจะสิปรุงเองบ่
เออ คนสิต้มยำอย่างวะ ก้อยก็แซ่บเนาะสะอ้น คนมักเป็นบ่มันไม้
เอาก้อนมันนะแซ่บมันน่ะจะเข้มนิดนึง
เราบ่ต้องเน้นเกลือ
แต่ผู้กินเข้มเนี่ย แล้วพี่น้องโอนเห็ดตอนใหญ่ๆเลยมากินไม้
ปลาสดๆยังลวกผักบ่สะอ้น
ยังสิลวกผักอีกสองห่อ ผักที่ค่อยสิลวกนี่คือผักอันนี้ ผักอันนั้นผักเป็นนัว
ก็สิแซ่บเนาะปลาก็สดแล้วก็ อุ้ยขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ปลากระสดผักก็อันนั้นเนาะ
สูตรสอนอมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเฮ็ดให้กินมื้อนี้
ก้อยผงพี่น้อง
เสียงนองเนาะเสียงนองอันเสียงสร้างเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเฮือโอน
เฮ็ดให้สร้างกินน้ำพี่น้อง กินหลายคนจังแซ่บ เฮ็ดสุดสีมือพี่น้องมัน
สาวน้อยเพิ่นสิสาวน้อยว่าสาวขอโทษพี่น้องสาวนอมเพิ่นสิโชว์ฝีมือแล้วก็ โอนหั้นสิมาเป็นลูกมือให้เพิ่น
มักนาวมาซอยรสสะโอนเลย
มักนาวบ่
สาวนอนสิต้อยต้อมมันบางพี่น้องเลย พันเร็วๆป่าก็ได้ ท่านเปื้อนยังมีก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> ว่าหากคั่วแล้ว ปลาสามตัวพี่น้อง เพื่อสร้างน้ำ สาวนอมสิต้มยำ ปลา ก็จึงได้กินหลายแนวจักแซ่บ
จะใส่หยังสาวนอม
เกลือ
ใส่เกลือบ่
แม่นใส่มันหัน ใส่กับบักนาว
มะนาว เกลือแล้วก็มะนาวเนาะ
แม่น
วิธีเฮ็ดก้อยปลาสูตรของลาว สูตรของสาวนอมพาแซ่บ
ซอยๆมาเอานาวอ่ะ
ใส่ละลายพี่น้องมันจึงบ่คาวมะนาวเนาะสาวนอมเนาะ แล้วก็ซีนปลากระหันอีก
แม่น้ำบ่อยากมีหนองนาวนี่เนาะ
มะนาวไร้เม็ดนึง
มันหนาดิสวน กาบจากหนาเนาะ
กาบมัน แม่นกาบมันหนา
สิพออยู่บ่นี่
พออยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็บีบซะเลยนะสาวนอมมันบ่ได้มีเม็ดนะ
อืม อืม
มะนาวไร้ในจ้า
ใส่ ข้าวว่ามีพี่น้องเอาขิงแทนแล้วก็ตะไคร้พี่น้อง
สิเฮ็ดต้มยำนี่เนาะ
ใส่หมกเผ็ดใส่ต้มยำเด้อจ้า
ตำใส่เอาเนาะสาวนอมเนาะ
แม่น
ลงหม้อเลย ส่ำนี้บ่เผ็ดดอกเนาะสาวนอมเนาะ
อืม ใส่ผงชูรสจ้า น้ำตาลจ้า
เกลือนิดหนึ่งจ้ะ
ขามเปียก
เอา ขามเปียกลง หม้อกระโพดแล้วเลยบัดนี้ เอาปลาลงบัดนี้เนาะ
เอาปลาลงเด้อพี่น้อง
ต้มส้มหัวปลา
ต้มยำจ้า
เออต้มยำ
หากบ่มีพริกแกงขอโทษขออภัย บัดนี้ก็หม้อพดได้เด้อจ้า เป็นตาแซ่บเนาะสะโอนแซ่บแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ทานตักพี่น้องมานี่ เรียบร้อยแล้วหม้อก็พดแล้วต้มยำปลาก็เรียบร้อยแล้วยังจะก้อยเนาะพี่น้องเบิ่งไปนำกันเลยเด้อจ้าตอนสาวนอมก้อยเด้อจ้าคั่วก็ได้ตำเอาใหม่ๆจังแซ่บพี่น้องหอมๆหอมเลย
จึงหอม
สาวโอนน้อยเป็นผู้ตำให้สาวนอมเด้อพี่น้อง
ตำใส่ใบมะขี้หูดพี่น้องมันจึงหอมคั่วใส่นำกันเนาะ
แม่นแม่นแซ่บ โอ้หอมอีกนะ
หอมข่อยยังว่าอยู่มีหัวฉิงไคก็ใส่หัวฉิงไคคั่วใส่
แม่น สาวนอมสมัครพี่น้องอยู่นี่ขอโทษขออภัย
สมัครจาม
ปลาคักกะลีเนาะหอมหักขนาดเลย
ใส่หยังนี่ข้าวคั่วนี่ ก้อยปลา
ใส่ใบใส่ก้อยปลาแซ่บๆพี่น้องมันจังแซ่บเฮาตำใหม่ๆแล้วแซ่บอันนี้ก็ผักที่สาวนอมเก็บพี่น้องอันนี้ก็หอมที่สาวนอมซอสที่ใส่ก้อยแล้วก็ นี่ ใส่ผงชูรสจ้า ใส่พริกผง
ล้างเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดเผ็ดๆจังแซ่บ
มันจะเด็ด
เบิดเท่านี้ล่ะเผ็ดบ่เผ็ดก็ได้พี่น้อง
บ่ใส่หลายก็ได้กัดเอาซะเนาะมันสิเผ็ดเด็กน้อยนี่
เออบ่มีเด็กน้อยบ่กินดอกดิบหามีแต่น้องนัดได้กินได้อยู่เนาะ
คัดเอา มักแค่เพิ่น
ใส่ข้าวคั่วหลายๆจังแซ่บพี่น้อง
ข้าวคั่วนี่ขัวใส่ใบขี้หูดนำได้เนาะ
น้ำตาลนิดนึง
อืม
โอ้สูตรใหม่เลย
หรือว่าใส่หัวใบหัวไชไค
ใบสิงไคก็ได้ใบขี้หูด
มันแก้ยังไง
มันหอม
มันหอม
มันหอมเฮ็ดให้ข้าวคั่วหอม
โอ
เวลาเราตัก
้ แนวนั้นบ่
เรียกว่ามันหอมใส่ใบขี้หูด
ตำใส่กันเลยบ่ ตำใส่กันเลย
นัดที่ว่าไว้ใส่กระปุกไว้
คน
เขี่ยวมะขาม
แล้วก็มันอยู่ได้โดนมันบ่ซาบอีก
ใส่อีกหน่อยนึง
เอ
อะนะ
อ
ก้อยผงเด้อพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่วละลายเด้อมันจะหอมเด้อ
ใส่ข้าวคั่วไหม้ ละลายหอมแซ่บ
หอมมากแล้วเนาะ
หอมมันเด้
หิวข้าวเลยเนาะหิวข้าวเลยเนาะหอมมาเลยหิว
มันสิได้แต่ว่าบ่เผ็ด
นั่นเลย
เลยเนี่ย
หิวข้าวแล้ววะ
หอมร่วมพี่หอมลาบ
ฝีมือสาวนอมพี่น้องเอ้ย
สาวนอมพาแซ่บพี่น้อง พาแซ่บสมสื่อเราอยู่ได้
เรามักเฮ็ด
คัก
อาซีมบัดนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่ได้ใส่ผักหอมใส่ผักหอมก่อนนะ
บ่ชิมก่อนจังใส่
เค็มก่อนให้เป็นซนทางหลัง จางอ่ะ พอดีแล้วบ่ พอใส่หอมใช้นิดนึงเนาะ
ไปหน่อยนึง
เอาเลยอย่างวะ
ยาวยาวยาวพี่น้องเอ้ย
บ่เผ็ดน้อยๆเนาะมันเลยบ่คักปานใด
ซอยมันเฟรชดิบได้ใส่ ข่วยบ่
ก็เผ็ดนะ
มีบ่เผ็ดฮะ
เออหอมจะได้ค่ะแซ่บไปได้ค่ะ
เออมันเผ็ดใหม่ข้าวคั่วใหม่แซ่บนะ
เฮ็ดแห้งหมดแล้วโอ้ลืมซื้อวานนี่เนาะ
เบิดแล้ว มีแต่ว่าไปเอาของบ้านผู้ไทยค่ะนะ
เออ บ้านผู้ไทยนอน นัดเด้ยนัด
นี่ไปเอา บ้านผู้ไทยเอ้ยนะไปเอา
มันบ่เผ็ดบ่เจ้าน้อม
แม่นใส่ของเพชรพี่น้อง
เติมบักพริกอีก
เผ็ดนะ
ใส่เผ็ดตื่มจังได้แซ่บ หักพอดีละ
สาวนอมพาแซ่บ
แซ่บเลย
เพิ่นเฮ็ดแซ่บได้พี่น้องเอ้ย
เลยค่อยงามสุดละน้อย
เพราะว่าลาวแกะขี้มือใส่
เอาใจเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเด้อ สาวนอม
ใส่ใจเนาะ
แม่น
แกะขี้มือใส่ของ
ใส่ใจ
สาวนอมเอาใจเฮ็ดเด้อพี่น้อง
เสียงอยากนองแน่พี่น้อง สร้างเฮ็ดเฮือน
ป้า บัดนี้ มันหยังได้บัดนี้
ซ้ำน้อยโพด
พอดีค่อย
น้องนัดเนาะ เอาจอกเลียดใส่กระสอบแล้วก็จับนั่น
แล้วสมบูรณ์เพอร์เฟกต์เนาะบัดนี้เนาะ สาวนอมเนาะ
ซิม อันนี้เหลือซิม เหลือซิม
ซิม
ซิม
คุยก็เด้อ
บัดนี้ก็แล้วเด้อพี่น้อง ก้อยสาวนอมใส่ใจเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละอย่าง สำหรับคลิปนี้สาวนอมก็ขอลาก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวนอมพาแซ่บเด้อจ้า แล้วก็ช่อง
ช่องนางใหญ่นางน้อยสาวผู้ไทยนี่เด้อจ้า
ฝากน้องเพิ่นเด้อพี่น้อง ให้มันครบ 1,000 4,000 ชั่วโมงไวๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอ็นดูสาวผู้ไทยน้อยๆ เด้อพี่น้อง
น้องนัทพ่อหวันแม่น้อยจ้า
แล้วก็ลืมสาวอ้นน้อยปหาไส้พี่น้อง แล้วก็น้องลุงคนน่ารัก พ่อหวัน TKS เด้อพี่น้อง แล้วก็ลืมบ่ได้คือ
ลุงนภา
ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบใจ